เอ้ย ทุกคน เคยไหมอยู่ดีๆ ก็รู้สึกจมูกตันข้างเดียว ทั้งที่ไม่ได้เป็นหวัดไม่ได้แพ้อะไรเลย อย่าเพิ่งตกใจไปนะ เพราะนี่คือเรื่องธรรมชาติของร่างกายเราล้วนๆ มันเรียกว่า nasal cycle หรือวงจรการหายใจของจมูก คือแบบนี้ ปกติเราคิดว่าเราหายใจสองรูพร้อมกันใช่ไหม แต่ความจริงคือสมองเราควบคุมให้รูจมูกแต่ละข้างทำงานสลับกัน ข้างหนึ่งจะเปิดรับอากาศมาก อีกข้างจะปิดบางส่วนให้เหมือนได้พักผ่อน แล้วทุกๆ สองถึงสี่ ชั่วโมง ระบบประสาทอัตโนมัติจะสลับข้างโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย มันมีเหตุผลอยู่นะ เพราะเยื่อบุจมูกมันบอบบางมาก ถ้าหายใจตลอดเวลาผ่านทั้งสองข้าง ความชื้นจะหายหมด จมูกจะแห้ง ระบบนี้ก็เลยออกแบบให้ข้างหนึ่งทำงานอีกข้างพัก เหมือนพนักงานเปลี่ยนกะ ที่น่าสนใจคือในบางศาสตร์ อย่างโยคะหรืออายุเรของอินเดียเขาบอกว่า การหายใจผ่านข้างซ้ายขวายังมีผลกับอารมณ์ด้วยนะ หายใจข้างซ้ายเยอะจะสงบ เย็น สมาธิ หายใจข้างขวาเยอะ จะกระตือรือร้น กระฉับกระเฉง ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่ แต่แค่รู้ว่าจมูกเราไม่ได้หายใจพร้อมกันทั้งสองข้างก็ว้าวมากแล้วคราวหน้าเวลาจมูกตันข้างหนึ่งอย่าเพิ่งคิดว่าไม่สบาย ลองรอดูอีกแป๊บ มันอาจแค่เปลี่ยนกะอยู่เฉยๆ